สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลก ชาวสปป.ลาว ชาวส่อง แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตา อันนี้ก็เป็นเดือนที่ 4 แล้วนะคะที่เราได้เจอกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ งานเงินความรักสุขภาพการเรียนด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรตรงนี้ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนะคะ ถึง 12 กุมภาพันธ์ อันนี้เป็นการแบ่งตามแบบไทยนะคะ ช่องของอาจารย์ณรีก็จะเป็นการใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาร่วมกับ ไพ่ ยิปซีหรือไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ เป็นการผสมผสานศาสตร์ตรงนี้2ศาสตร์เข้าด้วยกันนะคะ ในการทำนายดวงชะตานะคะ อ่านดวงดาวอ่านไพ่นะคะ ให้พวกเราได้รู้กันนะคะว่าในดวงชะตาของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้จะเป็นดวงทั่วไปในเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไปอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ หรือตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกรนะคะ หรือลัคนามังกรนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก The Sun ค่ะ อันนี้เป็นไพ่ชุด Familiars นะคะ เป็นบรรดาสรรพสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ อาจจะใบเล็กหน่อย เดี๋ยวอาจารย์หยิบให้ดูอีกทีนึงนะคะ มี The Sun มี 9 ถ้วยค่ะ มีราชินีดาบนะคะ Queen of Swords 7 ไม้เท้าค่ะ Hangman Knave of Wands นะคะ หรือเป็นอัศวินไม้เท้านั่นเองนะคะ 10 เหรียญ 8 ถ้วยค่ะ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ และ Justice ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ มีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมานะคะ คือ The Sun ซึ่งเป็นพลังงานที่บวกมากๆนะคะ แต่ว่าก็มีในเรื่องของอุปสรรคที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hangman นะคะ หรือ High Priestess เข้ามานะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆดูให้นะคะ มาดูพลังงานแรกก่อน ตัวตนของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เหมือนเป็นเดือนที่ โชคชะตาที่เราเคยดูที่ผ่านๆมาเนาะเป็นการพลิกฟื้นคืนกลับมาของดวงชะตาที่อาจจะแบบเหมือนเหนื่อยเหมือนสู้มาเยอะเหมือนมันอับเฉาเหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้นะคะ พอในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เหมือนกับว่าได้รับความสำเร็จได้รับกำลังใจ นะคะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างแต่ว่าข่าวดีตรงเนี้ยต้องบอกว่า มันเป็น9ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะยังไม่เต็มร้อยกับความฝันหรือความทุ่มเทที่เราได้ทำลงไปนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของแฮงแมนเข้ามาด้วยนะ เพราะนั้นตรงนี้ความสำเร็จที่ได้นะคะอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่ว่าต้องรอคอยระยะเวลาอีกสักนิดนึงนะคะบางทีเราทุ่มเทไปนะคะชาวราศีมังกรคือทำอะไรทำจริงจังทุ่มเทพยายามนะคะ แล้วเหนื่อยมากคาดหวังไว้เยอะมากนะคาดหวังว่ามันจะต้องแบบสำเร็จนะ อย่างน้อย 100% หรือ 120% เพราะเราทุ่มเทไปเยอะมากนะคะตรงเนี้ยความสำเร็จมันจะค่อยๆมานะมันยังไม่ได้มาเต็มทันทีนะคะมันต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะเหมือนดวงชะตาเราอะค่อยๆเปิดค่อยๆพลิกฟื้นไม่ใช่อยู่ดีแบบพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมืออะไรขนาดนั้นนะคะเพราะนั้นตรงเนี้ยในเดือนพฤศจิกายนจะมีข่าวดีเข้ามานะคะในเรื่องความสำเร็จหรือบางคนทำงานหลายอย่างนะคะปี9ถ้วยฝันไว้เยอะทำงานหลายอย่างมีอาชีพที่2หรือ3นะคะเพราะนั้นอาชีพที่สำเร็จเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะคะที่สำเร็จแต่อีก2อาชีพเนี่ยเหมือนยังต้องรอเวลานิดนึงนะคะที่จะ ทำให้มันออกดอกออกผลมันงอกเงยขึ้นมานะคะเหมือนกับที่เราคาดหวังนะเพราะนั้นในช่วงนี้คุณยังเหนื่อยนะคะ คุณยังค่อนข้างเหนื่อยกับ การที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่มันอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆเป็นบททดสอบในชีวิตของเรานะคะแต่อย่างที่อาจารย์บอก ท่ามกลางอุปสรรคที่เหนื่อยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยพยายามแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันแก้ปัญหาจนในที่สุดอ่ะมันจะเห็นความสำเร็จที่ปรากฏขึ้นความสำเร็จตรงนี้ก็แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะหยาดเหงื่อแรงกายนะคะการใช้ความสามารถการทุ่มเทนะ ในเรื่องเงินเป็นยังไงบ้างในเรื่องเงิน นะคะจะเป็น10เหรียญ นะคะเป็น10เหรียญกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ น่าจะมีงานใดงานหนึ่งที่คุณทำอ่ะเราได้เงินเข้ามาค่อนข้างดีเลยนะคะ คุณยังมีการพยายามที่จะต่อยอดนะคะธุรกิจต่อยอดการงานของคุณนะคะหรือหาอาชีพเสริมหรืออะไรเนี่ย คือเหมือนกับตอนนี้ก็ทำหลายอย่างอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังจะอยากทำอย่างอื่นเพิ่มอีกหรือเปล่านะ มันมีความพยายามตรงนี้ หรือว่าบางคนเหนื่อยถอดใจจากงานประจำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ อยากจะมีรายได้ที่เสริมเข้ามาเป็นรายได้ที่ทดแทนงานประจำถ้าเกิดเราจะออกจากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเรามีอาชีพที่2แล้วเราอาจจะหาอาชีพที่3นะคะ หรือเป็นงานออนไลน์งานอะไรที่เราคิดว่าทำแล้วเนี่ยมันได้รายได้เข้ามาเรื่อยๆอะนะคะ มันเหมือนแบบว่า มีให้กินแบบ ทุกวันทุกวันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางท่านอาจจะกำลังคิดว่าจะหา เป็นคล้ายๆ บ้านเช่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ให้เช่ามีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อุปสรรคที่จะมีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็คืออาจจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ย มันจะเคลียร์ตรงนี้ได้ นะคะ คือมี justice เข้ามา เพราะนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องราวอะไรที่คุณแบบถูกใส่ร้าย หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันตกอยู่ในความเสียหาย หรือเป็นแบบ ขี้ปากชาวบ้าน หรือถูกเอาไปพูดในทางที่ ผิดๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ มันอาจจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเยอะหน่อยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ แต่ว่ามันจะค่อยๆมีทางที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนนะ การเรียนเป็นยังไงบ้าง การทำโปรเจกต์ต่างๆนะคะ มันต้องใช้พลังงานมากเลยอะนะคะ ต้องใช้ความมุ่งมั่น ต้องใช้ความตั้งใจนะ ใครที่แบบทำแล้วแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะต้องกลับมามุ่งมั่นตั้งใจทำมันยิ่งขึ้น แล้วพอเราทุ่มเทแล้วเนี่ยมันถึงจะเห็นผล มันถึงจะสำเร็จ หรืออาจารย์ถึงจะเห็นใจนะคะ ให้คุณผ่านโปรเจกต์ตรงนี้นะ หรือในช่วงของการสอบการอะไรมันต้องพยายามนะ บางทีอาจไม่ได้ตั้งใจเรียนก็ต้องมาทุ่มเทกับการติวกับเพื่อนกับการอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ ถึงจะสอบได้ผลดีนะคะนะนั้นตรงนี้เหนื่อยหน่อยนะ คนที่เรียนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่คุณน่าจะได้รับการออกดอกออกผลใน เขาเรียกว่าในการเรียนของคุณนะคะ ในการเรียนของคุณที่มันจะมีเดอะซันขึ้นมาด้วยนะ เพราะนั้นสอบอาจจะ10วิชานะคะ มันก็อาจจะมีวิชาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ 2-3 วิชานะคะ แต่บางวิชานะคะ มันก็อาจจะมีความผิดหวังบ้างเนาะ เป็น8ถ้วย นะ หรือบางวิชาถอดใจเหมือนกันนะ แทบจะไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นจุดอ่อนของเรานะคะ ต้องพยายามแก้ไขนะคะ ต้องพยายามลุกขึ้นสู้นะคะ ทุ่มเทกับมันใหม่นะคะ แล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะ ในด้านการเรียนนะคะ การงานการเรียนมาดู เมื่อกี้อาจารย์ดูงานใหม่ให้ไปหรือยังนะคะ งานใหม่เป็นยังไงบ้าง งานใหม่ถ้าคุณจะทำโปรเจกต์เมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าคุณคิดไม่ใช่แค่อาชีพที่2แล้วอาจจะมีอาชีพที่3ด้วยนะคะชาวมังกรตอนนี้รู้สึกแบบเหมือนอยาก พิสูจน์ตัวเองหรืออยากทำอะไรเพื่อให้มันประสบความสำเร็จทางด้านการงานการเงินมากๆนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเริ่มได้นะคะเริ่มได้แต่ขอให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่ามันมีแฮงแมนปรากฏขึ้นนะมันจะลงทุนทีเดียวตุ้มเดียวอันตรายนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินพอก็เถอะนะเพราะนั้นอยากให้คุณค่อยๆลงทุนหรือถ้าเป็นการลงทุนอะไรระยะยาวเนี่ยค่อยๆดูลู่ทางดูทิศทางให้ดีถ้าคุณจะซื้อบ้านให้เช่านะคะต้องดูทำเลให้ดีนะคะถ้าทำเลที่มันอยู่ห่างไกลผู้คนมันไม่ค่อยมี ความสะดวกสบายอะไรแบบนี้นะคะคนจะไม่ค่อยสนใจนะคะคนจะมองผ่านนะเพราะนั้นอาจจะได้บ้านที่ถูกจริงแต่ว่ามันไม่คุ้มกับโอกาสเสี่ยงที่มันจะไม่มีคนเช่านะต้อง เอาในทำเลในชุมชนนะคะที่ อาจารย์มองว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านนะ ลองเอาทำเลชุมชนที่คนอยู่เยอะๆนะคะอาจจะแพงหน่อยแต่ว่า คือเหมือน ถึงไม่ติดป้ายอ่ะก็มีคนแบบ พยายามหาเจ้าของพยายามติดต่อขอเช่าอ่ะ นะคะใกล้ตลาดใกล้แหล่งของกินใกล้ถนนใหญ่นะคะไม่จำเป็นต้องติดถนนใหญ่ก็ได้อาจจะใกล้ถนนใหญ่แต่ว่าเดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้า นะคะใกล้ที่ทำงานอะไรที่คนไปทำงานแล้วก็ชอบมาเช่าบ้านแถบนั้นกันเยอะๆนะคะดูทำเลให้ดีนะเพราะนั้นเดือนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะลงทุนได้นะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือจะซื้อที่เก็บไว้ขายนะคะก็ลองหาที่แปลงสวยๆนะคะที่ใกล้น้ำที่ที่มีน้ำดีนะคะที่ที่ไม่ไกลความเจริญมากจนเกินไปที่ที่ไฟฟ้าประปาอะไรเข้าถึงนะคะ เพราะนั้นลงทุนได้นะคะงานใหม่ต่างๆส่วน ในเรื่องความรักโอ้ความรักลืมความรักได้ยังไงนะคะ <laughs> ความรักของชาวราศีมังกร อาจารย์มองว่า ในคนที่มีคู่แล้ว นะคะ ยังค่อนข้างมุ่งในเรื่องของการทำงานการอะไรเป็นหลัก นะคะอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกมากนะคะ เพราะนั้นลองพักลองหาโอกาสเติมความหวานให้กันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะหรือบางทีอย่าพูดกันแค่เรื่องหน้าที่ในครอบครัวพูดกันแค่เรื่องการทำมาหากินนะพูดอะไรคำหวานแบบชมหยอดกันบ้างอุ๊ยคุณ ใส่ กางเกงยีนตัวนี้แล้วดูเท่จังเลยนะอะไรแบบนี้นะคะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ของเราบ้างนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันมีไพ่ของการเป็นมือที่3นะคะ หรือบางที ความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ แล้วมี8ถ้วย เหมือนมีความถอดใจอยู่ ลึกๆเหมือนกันนะคะ ความถอดใจนะ แต่ว่ามันเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณจะได้รับความยุติธรรมขึ้นมาบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า มันก็ยังมีคู่นะคะ ที่น่าจะไปต่อกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะดูในรายละเอียดในดวงความรักนะคะ ให้กับราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีทั้ง The Sun มีทั้ง Hangman นะคะ เหมือนอาจจะเจอกับคนที่ถูกใจ นะคะ อาจจะเจอกับคนที่ถูกใจนะคะ แต่ว่าเหมือนรอโอกาส เหมือนรออะไรอยู่อะ ในการที่จะเข้าไปพูดคุย จะเข้าไปแบบสานสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่า นะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดีว่าคนที่เราถูกใจเนี่ย เขาโสดจริงไหมนะ หรือว่าเขามีเจ้าของว่ามันมีไพ่ของ รักซ้อนตรงนี้เข้ามานะ แต่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะถูกใจในตัวเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูลึกลับดูแบบน่าค้นหานะคะ ดูมีแรงดึงดูดอะไรอย่างประหลาดนะ เพราะนั้นคุณก็เลยค่อนข้างให้ความสนใจเขามากๆนะ มีความคิดแบบเหมือนจริงจังกับเขาด้วย <laughs> นะคะ เป็น10เหรียญเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้การพัฒนาความสัมพันธ์เดี๋ยวอาจารย์ดูให้คร่าวๆก่อนนะคะ อ่ะ คนโสดเจอคนถูกใจนะคะ คนที่ถูกใจคนคนนี้นะคะ สถานภาพของเขาเป็นอย่างไรก่อนเนาะ สถานภาพของคนที่คุณถูกใจเป็นอย่างไร Nine of Swords Eight of Swords Strength สถานภาพของเขานะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องงานมากนะคะ เป็น Strength ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ โสดเลยนะคะ หรือเพิ่งเลิกกับแฟนมาก็ได้ หรือบางคนเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว หรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ หาเลี้ยงดูลูกๆอย่างเข้มแข็งก็ได้ นะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามี High Priestess เพราะนั้นบางทีในบางคนอาจจะยังไม่ได้เลิกเด็ดขาดนะคะ อาจจะแยกกันอยู่ แต่ว่ายังไม่เลิกทางกฎหมาย ยังไม่ได้หย่าขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นต้องดูอีกทีนึงนะ เช็คด้วยนะคะ ทีนี้เขามีให้ความสนใจคุณบ้างไหมนะ เขาให้ความสนใจคุณบ้างไหม Nine of Swords 9ดาบเลยอะ ทำไมดาบมาเต็มเลยนะคะ มี 9ดาบ เขายังเครียดกับปัญหาชีวิตตนเองอยู่เลยนะคะ เขายังต่อสู้กับชีวิตตนเองอยู่เลย หรือว่าเขาเป็นคนขี้กังวล เขาเป็นคนขี้กลัว เขาอาจจะยังไม่ไว้วางใจคุณ อาจจะต้องยังแบบใช้เวลา นะคะ หรือเขาอาจจะแบบจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะคะ มุ่งเกี่ยวกับการงานความสำเร็จในชีวิตมากเกินไป ก็เลยอาจจะยังไม่สนใจเรื่องความรักหรือเปล่า นะ หรือว่ามันอาจมีบทเรียนที่มันเจ็บปวดมานะ เลยแบบอยากพักในเรื่องความรักไว้ก่อนหรือเปล่า นะคะ อาจจะมีบทเรียนความเจ็บปวดในเรื่องความรักมานะคะ ยังคิดมาก ยังระวังตัวในเรื่องของความรักนะคะ เป็นอัศวินถ้วยนะ เขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่ว่า ไม่เปิดเผยท่าทีนะคะ ไม่เปิดเผยท่าที แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปคุยด้วย เขาก็คุยกับคุณดี แต่ว่าเขาจะแอบเก็บข้อมูลนะคะ ว่าคุณเป็นคนยังไง ดูจริงใจไหม ไว้ใจได้ไหมนะคะ เขาจะเก็บข้อมูลคุณไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีส่งความปรารถนาดีทางแววตานะคะ แต่อาจจะไม่ได้พูดอะไรออกมามากก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณเข้าไปปรึกษาปัญหาหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะมีความเห็นใจคุณมากขึ้นนะ เพราะนั้นภายใต้ความแข็งแกร่งของคนเนี้ย เขาเป็นคนที่อ่อนอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ นะ แข็งนอกอ่อนในนะ เพราะนั้นเวลาที่คุณจะเข้าไปก็ลอง คล้ายๆแบบ พูดในปรึกษาในปัญหาที่บางทีแบบทำให้เราดูน่าสงสารน่าเห็นใจนะ คนคนนี้มีสิทธิ์จะใจอ่อนกับคุณอยู่นะ คุณ รู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ จากที่ดูตรงนี้คุณก็ดูแบบชื่นชอบเขามากนะคะ แต่ขอเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา Lover อุ๊ยตายละ <laughs> คุณหลงรักเขาแล้วเหรอคะ คุณตกหลุมรักเขาแล้วเหรอ ตกหลุมรักเขาแล้วนะ โอ้ยคุณอยากซื้อของขวัญ คุณอยากมอบสิ่งดีๆให้เขามากๆเลยนะคะ <laughs> นะ หรือคุณมีโครงการจะชวนเขาไปเที่ยวไหนหรือเปล่า นะ ไปลอยกระทงหรือเปล่านะคะ <laughs> อีกวันสองวันนี้เองนะ 7ดาบ แอบทำอะไรให้เขาเซอร์ไพรส์หรือเปล่า นะคะ หรือไปแอบสืบประวัติเขาหรือเปล่านะคะ พอดีแบบ เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะ เลิกกับแฟนแล้วจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ วันนั้นมังกรคุณก็เป็นคนที่ฉลาดเนาะ เป็นคนที่รอบคอบนะคะ เพราะนั้นดูตรงนี้ไว้ด้วยก็ดีนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมคะ คนโสด คนโสด โหดูไปดูมาดูให้เยอะแล้ว <laughs> นะคนโสดนะ คนโสดมีโอกาสพัฒนาไหม เจอคนถูกใจอีกแล้วนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เจอ 9 เหรียญ 9 เหรียญ 7 ถ้วย The Moon พอมันมี The Moon มาเนี่ยนะคะ โอกาสพัฒนาในช่วงเนี้ย มันยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือมันอาจจะมีความไม่เหมาะสมอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทำให้พอคบกันไปแล้วมันแบบมีเรื่องอะไรที่ทำให้กังวลที่ทำให้คิดมาก นะคะ เป็น The Moon ขึ้นมา เพราะนั้น มี7ถ้วยมี The Moon สิ่งที่คุณฝันไว้นะคะ 7ถ้วยกับความเป็นจริงเนี่ย บางทีมันไม่ตรงกันนะคะ หรือมันอาจตรงข้ามกัน เพราะนั้นต้องดูดีๆนะคะ ดูลักษณะนิสัยใจคออะไรหลายๆอย่างของตัวเรากับตัวเขานะคะ ว่ามันจะเข้ากันได้ไหมนะคะ เพราะว่าสุดท้ายไพ่ออกมาเป็น9เหรียญนะคะ 9เหรียญก็คือเหมือนกับการรีรอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อ เหมือนกับว่า ยังเสียดายชีวิตโสด หรือถ้าเราโสดเนี่ย มันดูมีอิสระ มันดูมีความสุขกว่าในการเป็นคู่ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่เหมือนลองคบ ลองศึกษา ลองดูท่าทีของเขานะคะ ลองศึกษาความเป็นไปได้ว่าถ้าคบกันเนี่ยจะเป็นอย่างไร มีปัญหาอะไรที่เข้ามาจะแก้ได้ไหม หรืออะไรถ้าเราเจอในตัวของเขาแล้วเป็นข้อที่ไม่ดีเนี่ย เราจะรับได้ไหม นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ให้คำแนะนำไว้เท่านี้นะคะ สำหรับในเรื่องของ ความรักนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันต่อ สุขภาพมีอะไรบ้าง มีแฮงแมนขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ใครที่เป็นโรคเรื้อรังหรืออะไรตรงนี้นะคะ ก็ยังต้องรักษาตัวต่อเนื่องนะคะ แต่มันมีเดอะซันขึ้นมา อาการเนี่ยน่าจะมีข่าวดีในบางด้านนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าอาการของคุณเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่ยังต้องรักษาตัวต่อเนื่องนะคะ ยังต้องดูแลสุขภาพต่อเนื่อง หรือบางคนที่เป็นความดันอย่างเงี้ย พอออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งแล้วความดันมันลดลง เพราะนั้น จะได้รับการปรับยาจากคุณหมอนะคะ กินยาน้อยลงนะคะ จากเคยกิน 4-5 ตัวเหลือตัว 2 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องแบบดูแลสุขภาพต่อเนื่องนะ <laughs> อย่าเพิ่งแบบเฮ้ยดีใจฉันแบบไม่ต้องกินยาแล้วก็ได้ ฉันดีขึ้นแล้วนะ กินทำไมไอ้ตัว2ตัวเนี่ยนะคะ ยังต้องกินอยู่นะ มี ปัญหาเรื่องคิดมากนะ อาจารย์มองว่าคิดมากนะคะ ขี้กังวลนะคะ บางทีทำหลายอย่างเครียดนะคะ เครียดจากงานนะ ในเรื่องของการใช้ความคิดนะคะ บางคนอาจจะมีแบบปวดหัวหรือนอนไม่หลับนั้นตรงนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นั้นโดยทั่วไปไม่น่าจะมีปัญหาสุขภาพอะไรมากนะ เพราะนั้นตรงนี้ดูแลได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ค่ะ มาดูบทสรุปนะคะว่า อาจารย์จะเปิด4ใบนะคะ งานเงินความรักสุขภาพนะคะ บทสรุปของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวราศีมังกร เป็นอย่างไร The Chariot 9ไม้เท้า ราชาไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ บทสรุปของเดือนนี้นะคะ ยังต้องสู้ ยังต้องลุยงานกันต่อ งานยังหนัก งานยังเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วย พักผ่อนไม่พออะไรตรงนี้ต้องระวังนะคะ งานที่ได้จะมีผลสำเร็จไหม เป็นราชาไม้เท้า เห็นผลสำเร็จนะคะ มันน่าจะมีการต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยนะคะ มี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ หรือธุรกิจของคุณที่ทำอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะลองจัดโปร หรืออาจจะลองทำอะไรที่มันกระตุ้นยอดขายนะคะ หรือมีการปรับแพคเกจจิ้งนะคะ ทำหีบห่อให้มันแบบดูทันสมัยดูน่าซื้อนะคะ หรือมันใกล้จะปีใหม่เนี่ย ทำแพคเกจจิ้งที่มันแบบเกี่ยวกับการซื้อไปเป็นของขวัญได้อะไรแบบเนี้ย นะคะ หรือใครที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ถ้ามีเขาเรียกว่า ปัญหาเกี่ยวกับกิจการร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองจัดร้านหรือลองแบบทำป้ายร้านอะไรใหม่ๆ ให้มันดูมีการเปลี่ยนแปลงที่มันน่าสนใจนะคะ หรือต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะ หรือ New Year ที่มันจะมาถึงตรงนี้นะคะ หรือมีการเพิ่มเมนูใหม่ๆ นะคะ ถ้าเป็นร้านนวดร้านสปาก็มีโปรโมชั่นใหม่ๆที่แบบว่าเหมือนรับลมหนาวนะคะ นวดน้ำมันนวดหินร้อนหรืออะไรที่คุณจัดโปรแล้วแบบมีราคาที่ดึงดูดความสนใจ มีการเปลี่ยนแปลงป้ายอะไรหรือชุดของพนักงานในร้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการบริหารที่รัดกุมมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วงานเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักก็อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวเข้าหากันนะคะ ถึงจะทำให้ความรักดีขึ้น อุปสรรคต่างๆมันลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังเป็นเดือนที่ชาวมังกรเนี่ยยังต้องแบบไปต่อยังต้องลุยต่อนะคะ มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องอดทนรอคอยเนี่ยเข้ามาอุปสรรคมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ไม่ได้หนักนะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนดวงชะตาชีวิตของเราเปิดแล้ว แต่มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางอย่างที่เป็นความสำเร็จหรือเป็นสิ่งที่เราคิดเราฝันไว้ นะต้องรอคอยอีกนิดนึงนะคะแต่ว่ามันก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเดือนนี้แหละนะคะเพราะ The Sun ปรากฏขึ้นเนี่ยดวงคุณเนี่ยไม่ได้แบบว่าดูแย่หรืออะไรเลยนะคะมันดูดีมากๆเลยนะเพราะนั้นตรงนี้อดทนรอคอยอีกนิดนึงนะคะแล้วความสำเร็จความสมหวังเนี่ยน่าจะค่อยๆทยอยเข้ามาในชีวิตของชาวมังกรแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาวมังกรนะคะที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปความรักที่เดี๋ยวอาจารย์จะทยอยทำลงให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ